10ต้นนี่บ่ได้หมายความว่าสิไหลไปทุกต้น
ถ้าไหล10ต้นนี่ผมว่า
กระทุด
เขาจะบ่มาขาพ่อหมอทิม
เขาจะบ่มาขาพ่อหมอทิม
<laughs> เป็นป่ะครับ นี่นะครับสังเกตบ้างว่าเปลือกมันสีหนาครับเป็นทั้งบุญ สั้นเนื้อเยื่อที่มันสร้างใหม่อ่ะมันจะบ่หนาบันไดนะครับ ครับกราบสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรสวนยางนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมและ ติดตามคลิปของพ่อหมอมาตลอดนะครับมื้อนี้กับพ่อหมอก็ได้มาติดตามแปลงเก็บผลที่ลูกศิษย์มาเฮ็ดไว้1เดือนที่แล้วนะครับเขาจะมาเบิ่งผลว่า มันจะ จักเปอร์เซ็นต์ใน10ต้นที่เขามาเฮ็ดไว้ของยางหน้าตายของเกษตรกรเพราะว่าได้ยินว่า หลายๆหม่องหลายๆจุดบอกว่าแก้ไขปัญหานี่บ่ได้เลยนะครับพ่อหมอเลย วิจัยงานตัวนึงออกมาเพื่อจะมาซอยเหลือเกษตรกร
เขายืนอยู่ไสอยู่บ้านใดเดี๋ยวไปถามกันเบิ่งครับผมมานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวนะครับเป็นไผอยู่บ้านไหนชื่อหยังครับ
สวัสดีครับ ครับผมพ่อประมุลเนินแสงอยู่บ้านโนนบะไทย
ครับผม
ตำบลหนองแหนอำเภอกุสุมจังหวัดยโสธร อยู่บ้านโนนบะไทยหมู่เก้า
ครับผม นี่ก็คือ เดือนที่แล้วเนี่ยได้มีลูกศิษย์ลงมาหามันมาครับ
ครับ
เขาเจ้าว่าจังไดนะครับที่ลงมาหา
เพิ่นมาเพิ่นก็เลยมาหายางหน้าตายหน้า เพิ่นก็เลยว่ามียางหน้าตายว่าผมก็เลยว่ามี
แล้วที่นี่ว่าโทษด้วยครับก้อนหนานี่เคยใส่ยาป้ายยางบ่
ครับ บ่ครับ
เคยแม่นบ่ครับ
ครับ
แล้วมีบริษัทใดหรือว่าหน่วยงานใดมาเฮ็ดแก้ปัญหายางหน้าตายให้บ่
บ่ครับ
บ่มีเลย
บ่มีเลย
คิดว่าสิได้บ่ครับเดือนหนึง
ได้อันยางนี่ครับ
แม่นครับคิดว่ามันสิไหลบ่1เดือนที่มาเฮ็ดไว้เนี่ย
ในผมว่าคิดว่าบ่
ครับ
ผมว่าบ่ไหล
บ่ไหลนะครับ คืออันนี้ก็คือคำยืนยันของเกษตรกรคิดว่าบ่ไหลครับเฮาจะไปเบิ่งกันว่าที่ลูกศิษย์มาเฮ็ดไว้1เดือนว่ามันสิกลับมาไหลมาเยี่ยมมาแย้มมายิ้มบ่ไปเบิ่งกันครับใส่แล้วต้นแรก มานะครับตาม นะครับตามมาโอ้ลม
ครับมันพื้นที่แถวนี้ครับกับเป็นหินเนาะครับ
ที่กรีดมามันก็ได้เป็นจังซี่มันหน้าตายกรีดลงมามันหน้าตาย
นี่ครับ นี่เนาะจะเป็นกล้องมั้งพี่
ครับ
ก็คือตัวนี้ก็คือกรีดมากก็คือหน้าตายเลยบ่มีเลย
หน้าตายก็บ่มีเลยก็เลยคือหยุดกัน
หยุดไว้เลยแม่นบ่ครับ
หยุดไปมาหยุดไปมานี่ที่ปีที่แล้วมานี่มันออกอยู่นี่ บ้านที่กรีดลงมากรีดลงมานี่มันก็เลยหยุดออกก็เลยหยุดกันเลย
ก็เลยหยุดกรีดเลย
ครับ
มื้อนี้เราจะมาเบิ่งจะกรีดหม่องใดให้เบิ่งครับ แล้วพูดถึงว่าถ้าเปลือกกระเทาะมั่งสิแล้ว ถ้าเกิดว่าจะกรีดต่อบ่ถ้าเป็นจังซี่
มันกรีดได้มันก็บ่ออกครับ
ตัวนี้นะ
ครับ
คือว่าบ่ออก
มันสมมติว่านี่แหละคือยังเปรียบเทียบกับตัวนี้แหละ มันตายมันหนาตายมาแล้วปุ๊บนี่ บานนี้คิดว่าโอ้กูจะกรีดเนี่ยมาพักไว้ปี2
ครับ
ปี มันก็บ่ออกคือเก่ามัน
มันก็บ่ออก
ครับ
นะครับเดี๋ยวเขาเห็นออกจังซี่แล้ว เขาจะให้เพิ่นกรีดต่อแล้วก็สิมากลับติดตามมืออีกรอบนึง
ครับ
ก็คือถ้าเห็นน้ำยางแล้วนะครับเขาจะเปิดทอให้มันขยายขึ้น
ครับ
เนาะเพราะว่าหนึ่งนะครับมันออกแล้วแต่ว่าเพิ่นบอกว่าถ้ามันเป็นแล้วมันจะบ่ออก
ครับ
แม่นบ่
ครับ
แต่นี่เห็นแล้วเนาะ
ครับ
เห็นว่ามันออกมันไหลจังซี่แต่ว่าถ้าเป็นจังซี่มันไหลโดนบ่ถ้าพูดถึง
ถ้าพูดถึงต้นน้ำมันบ่ตายบ่ครับหรือต้นน้ำมันบ่ตายก็ไหลอยู่ หลายเติบพอแล้ว
หลายเติบแล้วต้นที่มันตายล่ะ
ครับ ต้นที่มันตายนี่ก็เฮาแต่สิเฮ็ดนี่ผมก็บ่ฮู้ว่ามันสิไหลหน่อยหรือไหลหลายคือกัน
นะครับแต่ว่าอันนี้เห็นแล้ว
ครับ
คือตัวนี้ โอ้เลี้ยงสมุนไพรแล้ว <laughs> หมดแดงนะครับ
ถ้าเกิดว่ากรีดปกติเนี่ยจักมีดครับจังได้น้ำยางไหลปกติ มันจังเต็มทอ
ที่กรีดปกติของมันนี่มันแบบว่า
เขาเปิดใหม่อะ
คันเขาเปิดใหม่ๆมันก็โดนอยู่เด้เป็นกรีดอยู่3 มีด4 มีดถึง
3 มีด 4 มีด
5 มีดพุ่นล่ะครับจังมันสิค่อยเริ่มลงไปเรื่อยๆ ค่อยเริ่มไปเรื่อยจังสิไปถึงท่อน้ำยาง
ครับ
คันสมมติว่ามันไหลมาได้ซ้ำมีดถามันไหลออกมาได้เต็มหน้าว่าจากปากมีดเขาปากมาฮอดพี่ผมก็ถือว่ามันดี
นะครับตัวที่3มานี่เลยนะครับ โอ้กิ่งก้านสาขาสามงาม <laughs> เสี่ยวงามได้ละ <laughs> เสี่ยวงามได้งามใต้ติคืองามเติ้ง
ก็ใส่ข้องเก่ามันเลยนะนี่ แต่ตอนแรกนี่กรีดออกมานี่ ช่วงนี้มันกรีดอยู่ในหน้าฝน บ้านนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวมามันเลยสะออกเลยถอดกันมาถอดพร้อมกันเลยนี่
หน้าหนาวมันเศร้าออกจริงๆหน้าหนาว
มันหน้าตายหน้าหนาวมันออกดี
ครับ
อันนี้มันหนาดมันตายคันต้นในหนาบ่ตายนี่ก็คือว่าออกตลอด
ออกตลอด
ครับ
ของหน้าหนาวมันจะได้อย่างไรก็ทุกหน้า
ครับเพราะว่ามันหนาตายนี่บ่ได้เรียกหน้าฝนหรือหน้าหนาวมันสิตายโลด
เพราะว่ามันหน้าตายนี่บ่ได้เรียกหน้าฝนหรือหน้าหนาวมันสิตายโลด
ครับ
คำมันจะตายนะ
ครับผมอ่ะเราจะมาลองเบิ่งกันนะครับตัวนี้นะครับ นะครับเพิ่นจะบกดมีดเข้าไปนะครับตะแคงออกนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าไหล ถ้าเป็นแบบนี้แต่ว่าผู้เพิ่นมาใส่ปุ๋ยเพิ่นก็บอกว่า10 ต้นนี่บ่ได้หมายความว่าสิไหลเบิดทุกต้น
แม่นครับ
เพิ่นบอกว่าจังซี่
ถ้าไหล10 ต้นนี่ผมว่า
กระทุด
เขาจะบ่มาขาพ่อหมอทิม
เขาจะบ่มาขาพ่อหมอทิม
<laughs> เป็นป่ะครับ
ครับ
ไปเบื้องต้นต่อไปครับ ต้นที่4นะครับตัวนี้เราจะมาเบิ่งกันนะครับ พอมันต่อกันบ่ครับเจ้ามาดึงสิบ่ มันก็แข็งมึงหดไปหดปุ่นเด้
แม่น
เห็นบ่ครับตัวนี้
คันคือถือเปียกนี่แข็งจนมีดสิหักพุ่นล่ะครับ
แข็งจนมีดสิหักพุ่นล่ะครับ
นั่นแล้ว
คันต้องเฮาต้องหาเปิดเอาวางจังซี่
เป็นเปลือกที่2แหละนะครับมันก็เลยบางเห็นไหมครับเขาก็เห็นแล้วนะครับเปลือกที่2ก็อยากให้กรีดมันทุกมือกรีด2เป็นหนึ่งคือเก่าเป็นไหมครับกรีดเก็บมีดพัก2 2 พักหนึ่ง2พักหนึ่งให้กรีดท่อกันนะครับเพราะว่าให้ขยายท่อน้ำยาง
นะครับผมอ่ะเราก็จะมาเบิ้งติดตามกันต่อไปนะครับอ่ะตัวที่4ไปเบิ้งกัน
โอ้ยตัวที่5สนอกอันนี้ตัวที่4บ่ผิด
นี่นะครับ เรามาเบิ้งกัน ย่อยแล้ว
ย่อยแล้ว
สังเกตนะครับถ้ามันเป็นน่ะ นี่นะครับสังเกตเบิ่งว่าเปลือกมันสิหนาครับเป็นทั้งบุญ แล้วสั้นเนื้อเยื่อที่มันสร้างใหม่อ่ะมันจะบ่หนาปานใดนะครับ นี่นะครับมันขึ้นใหม่ แล้วก็ส่วนมากเพิ่นก็จะบ่ค่อยกรีดกัน พอมันมาถึกเปลือกหนาแข็งปุ๊บนี่ดึงบ่ไป แม่นบ่ครับมีดก็สิหักบ่คม นะครับเพิ่นก็เลือกเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้ก็เฮามาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อว่าที่เฮ็ดมา1เดือนนี่มันสิได้บ่จังซี่นะมันสิออกบ่จากที่ปกติเพิ่นบอกมันบ่ออก
จากหันไปหันก็สิกรีดเบิ่งตลอดว่ามันไหลไปเลยบ่
เบิ่งอีกนะครับ ตรงนี้นะครับถึงนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็ เราก็จะมาดูกันอีกนะครับ นี่นะครับน้ำเลี้ยงมันอยู่นี่อยู่นะครับตัวนี้คือสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ นะครับผมตัวนี้จากเซลล์ปกติเซลล์เก่ามันสิหนา
ครับ
นะครับมันก็คอยกระเทาะออก มันก็สร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ถ้าเซลล์ใหม่ปุ๊บมันจะเป็นลักษณะนี้เลยครับ มันบางแล้วเขาจิ้มนิดหน่อยก็ออก ตัวนี้เซลล์ใหม่ได้เนี่ย นะครับผมอ่ะไปต้นที่6ต่อ จากต้นนี่แปลงนี่
แปลงนี้เฮ็ดไว้บ่
แม่นบ่ที่มันตายไหม
ว่ายพูดแล้วมันจะแท่งเขาจักต้นแล้วจะเป็นร้อยพูดแล้ว
ว่ายพูดแล้วมันจะแท่งเขาจักต้นแล้วจะเป็นร้อยพูดแล้ว
ลอง
ข้างพี่ข้างพี่
ฮะ
กี่ข้างพี่
กี่ข้างพี่วะสั้น ต้นที่7ไหม
นี่ผมคิดว่านี่มัน ถ้ามันสิมาหรือบ่มาผมก็บ่รู้เนาะน้ำยางแต่ว่ากรีดมามันก็เห็นยากมากสิมันสิค่อยเริ่มมาหรืออาการคือแบบว่าคันของหรือคนป่วยมันสิค่อยดีขึ้นดีขึ้น
ครับ ครับ
จังซี่ก็บ่ฮู้
พักฟื้นครับแมน <laughs> นี่คือการพักฟื้นนะครับนี่พักฟื้นต้นอ่ะไปต่อต้นที่8
ก็เป็นหน้าตายคือกันล่ะครับกรีดได้ก็บ่ออกคือกันเลยน่ะค่อย จนว่ามันเศร้าออกคือกันพุ่นแล้ว
เป็นเศร้าออกคือกันอ่ะ
นี่มันยังพอได้ถึงอยู่มันหยาบออกมาอยู่นี่
บ่ทันได้ถึงครับมันยาวมันเสือ อ่ะ เอาละถึงดูครับวันนี้จิกถึง
นี่แหละก็ว่าจีจังมีจังถึงน้ำยางมันก็ต้องล่ามลงมาจังซี่ล่ะ
ครับ
สิไปบักเข้าจึกเลยมันก็บักไปบ่ได้
แมน
ต้องไปเรื่อย
คือจะให้มันออกเธอเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับ
แมน
มันคือการบีบบังคับมัน
นี่เห็นบ่เนี่ยมันเป็นจุดดำๆนี่เป็นมันสิเป็นเปียกตายคือว่าตัวแรกนี่
มันจะพุ่งมันบ่ ครับผม
นี่มันเขาจะสร้างเซลล์มาเปียกรอบนอกนี่ผมว่าได้นี่
ครับผมตัวนี้ก็คือเห็นแย้มเหมือนทั้ง
แมน
หัวหอดไทยแล้ว
แมน
นะครับ ตัวที่9นะครับ มันมีแต่ อันนี้แล้วนี่เพิ่นเปิดไว้นะครับว่าเบิ่งพี่ อันนี้ก็คือ มันบ่มีเลยแม่นบ่ครับนี่
แมน
บ่เห็นหอดแย้มบ่แย้มบ่หยังเลยนะครับนี่
แมน
คือมันนี่มันจะเป็นเปลือกเนื้อทรายมาเลย เห็นบ่บ่แย้มบ่ยิ้มนะครับ
เป็นจังซี่เลยแหละ
เป็นจังซี่เลย
แม่น
เอาแต่มื้อนี้เขาก็มาเบิ่งว่ามันสิเป็นจังซี่บ่ นะครับ นี่นะครับ คือต้นที่9เนาะ
แม่คำว่าพูดมาคำมันออกมาระดับนี่เขาก็สิถ้าเขากรีดไปเรื่อยๆมันบ่
ครับ
มันก็จะลงมาได้หนาได้นั่นมันพอดีมันก็จะพอดีก็มีด
อ๋อมันจะตกพอดี
ถ้า แม่นบาดนี้ผมว่าคันมันมาจังซี่แล้วผมก็คิดว่ามันสิไหลอยู่
มันสิไหลอยู่
มันสิพอไปได้อยู่
ครับ
แต่ว่านอกจากว่ามันสิ ออกได้แต่แค่นี้สิกรีดมาฮอดซื่อนี่แล้วเศร้าออกผมก็บ่รู้
นะครับนี่คือต้นที่10นะครับอันนี้เพิ่งก็กรีดมือกัน
กรีด
มีแต่ต้นกรีดหานะครับแรกๆเอามองได้ อ่ะมื้อนี้ก็เฮ็ดครบจำนวนครับ10ต้นนะครับกะที่ถามเบิ่งนะความรู้สึกที่เห็นจังซี่เฮ็ด10ต้นนี่คิดว่าจังไดครับบัดนี้ที่ว่าบอกตอนแรกบอกว่าบ่ออกเลย
ตอนแรกมันก็บ่ออก เดี๋ยวนี้มากรีดเบิ่งนี่คันคือเจ้านี่นี่ผมก็คิดว่ามันสิออก
ครับ
แต่ว่าสิออกไปได้โดนหรือบ่โดนบ่รู้ นี่ล่ะ
แต่ว่าเห็นมันออกแล้ว
เห็นมันออกแล้ว
เห็นมันออกจังซี่นี่ความรู้สึกดีขึ้นมาจังหน่อยบ่
ถ้ามันออกไปจังซี่ให้เฮาตลอดผมก็ดีแหละครับ
ถ้ามันออกไปจังซี่ให้เฮาตลอดผมก็ดีแหละครับ
ดี <laughs> มื้อนี้เนี่ยที่ผมมานี่ได้จ้างเว้าจ้างเฮ็ดบ่นี่
บ่ครับบ่
ได้เสียเงินจักบาทบ่
บ่ได้เสียครับ
ที่
ปุ๋ยเพิ่นก็มาใส่ให้ฟรีผมก็บ่ได้เสียหยังให้เพิ่นจักบาท
ผมก็บ่ได้เสียหยังให้เพิ่นจักบาท
เพิ่นเป็นผู้มาถามเฮ็ดถามทดสอบของเกษตรกร
นะครับอันนี้คือเฮ็ดให้ฟรี
ครับ
บ่ได้เสียเงิน
ครับ
บ่ได้จ้างกัน
ครับ
นะครับมื้อนี้ความรู้สึกถ้า 100% นี่ให้จักเปอร์เซ็นต์
ถ้ามันออกอยู่ลักษณะนี้นี่ผมก็ให้ประมาณมัน 80% ครับเพราะว่ามันบ่ได้ยืดเยื้อไปว่า
ครับ
สิออกได้เต็มร้อยถ้ามันออกมาตลอดผมก็ให้ว่ามันเต็มร้อยแม่นบ่ล่ะทุกคนเฮานี่
แต่ตอนนี้คือเปิดหน้าเบิ่ง
เนื่องจากที่ว่ากรีดมันบ่เคยออกบ่เห็นคือบ่เคยเห็นน้ำยางเดี๋ยวมากรีดแล้วมันเห็นน้ำยางผมก็เลยว่าให้ 80% ถ้ามันกรีดได้ตลอดเบิดปีปีนี้ขันน้ำมาอีกว่ามันออกตลอดแล้วได้ 100%
ตอนนี้ให้ 80 นะครับ
ครับ
80 เนื่องมาจากบ่เคยเห็น
ครับ
แล้วก็มาเห็นกันเลยให้ 80 อีก 20 เดี๋ยวมาตามผลเบิ่งอีก
อีก 20 มาตามผลเบิ่งอีก
มื้อนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่เบิ่ง EP นี้อยู่นะครับบ่เชื่อว่าได้มาจ้างกันเฮ็ดบ่ได้มาเมียกันเฮ็ดบ่นี่ให้ติดต่อโทรมาถามในเบอร์ใดครับบอกเบอร์เพิ่นแหน่เบอร์ใด
โอ้ยจำบ่ได้เป็นแต่บ้าน
<laughs> จำเบอร์บ่ได้ว่าซั่น <laughs> เดี๋ยว
ลูกเปลี่ยนให้ใหม่ซั่นได้ยังบ่ นี่บ่เบอร์นี้มันบ่แม่นแม่นแม่นเบอร์โทรเข้ามานะครับเห็นบ่แม่นแม่นแม่นครับ955ลงท้ายครับ
084 นะครับ 249 7995 นะครับบ่เชื่อให้โทรมาถามคุณพ่อประมูล
ครับ
นะครับได้เลยนะครับหรือว่าสิมาหาอยู่บ้านใดก็
บ้านโนนปะไทย
บ้านโนนปะไทย
บ้านโนนปะไทยตำบลหนองแหนอำเภอกุดซุ่มจังหวัดยโสธรบ้านโนนปะไทยหมู่เก้า
แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ได้มาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วของบ้านโนนปะไทยนะครับอำเภอกุดชุม
ครับ
ว่า10ต้นลักษณะแบบเพิ่นให้ 80% มื้อนี้ก็นะครับก็เวลาก็โดนแล้วนะครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อประมูลนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันก็ไหลออกมาลงมาอยู่เลย